โอเคครับ สวัสดีทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะมารีออปชั่นถุงมืออีกแล้วนะครับ มาดูกันเลย ผมจะได้ออปชั่นอะไร อันนี้คือใช้เองนะฮะ ไม่ขายละ เริ่มกันเลยดีกว่า ครั้งที่1นะครับ นั่นเป็นเกาะหัว เกาะเจาะเกาะขานะครับ แล้วก็ damage critical อันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ข้าม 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 โอ้ อันนี้น่าอยู่ damage จุดอ่อน 5.9 เต็มนะครับ damage ต่ออุปกรณ์ก็คือ ให้อุปกรณ์ของเราเพิ่ม damage เพิ่มขึ้นนะครับ มี damage เพิ่มขึ้น ก็ 2.6% ดีอยู่ แต่ไม่เอา โอ้ อันนี้ก็เป็นเกาะหัวนะ เจาะเกาะขานะ ไม่เอา ไม่เอา ไม่ work เลย โอ้ อันนี้ดีอยู่ แต่ไม่เอา ไม่เอา โอ้โห ซุปเปอร์เขียวเลยนะฮะ อันนี้ เจาะเกาะหัว เกาะหัว เกาะขา damage ซอมบี้ เจาะเกาะลำตัว เกาะลำตัว โอ้โห cooldown ได้ลด cooldown มานะครับ ใช้ไปแค่ ไม่รู้กี่ครั้งนะ ไม่ทันได้นับ โอ้โห มาก่อนการันตีทุกคน สุดยอด ได้เกาะหัวนะ แล้วก็ลด cooldown เจ๋ง เดี๋ยวดูก่อนว่าเรามีล็อกออฟหรือเปล่า ขอดูก่อนนะทุกคน มีอยู่อันนึง โอเค จัดไป อันนี้เก็บไปดีกว่า อันนี้มาใช้งานแทน เพราะมันขายไม่ได้ เราก็ใช้อันที่ขายไม่ได้นะ จัดไปนะ โอ้โห ดี ดีกว่าเดิมหน่อยนึง อย่าให้เสียตัวล็อกออฟฟรีนะทุกคน ถ้ามันได้ของอะไรมาก็ใช้ไปก่อน เอามา ถ้าแต้มเพิ่มขึ้น โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าผมจะมารีออฟอะไร ก็ติดตามชมกันได้เลยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ